จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตละครของทางช่องวันสักนิดหนึ่งนะครับมีละครเรื่องที่เราเคยพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้ ซึ่งผมเคยพูดแค่ครั้งเดียวเลย แล้วก็ไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงอีกเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการขยับกันเล็กน้อย เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยก็ติดวิกฤตโควิด -19 นะครับทำให้ไม่ได้ถ่ายทำกันต่อทำให้เรื่องนี้ก็ยังถูกชะลอการถ่ายทำกันไปเหมือนเรื่องอื่นๆนั่นก็คือเรื่องวันทอง 2020 นะครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ดูปีหน้าหรือเปล่า 2021 หรือเปล่านะครับก็เราก็คงจะรู้ว่าเรื่องวันทองนะครับผมพระนางเนี่ยที่มารับบทเป็นวันทอง หรือนางพิมพิลาไลยนะครับก็คือตัวของใหม่ดาวิกา ส่วนคนที่มารับบทเป็นขุนแผนก็คือพี่ป้องณวัฒน์นะครับและที่พีคไปกว่านั้นก็คือพี่ชาคริตแย้มงามมารับบทเป็นขุนช้าง ซึ่ง character ของขุนช้างนี้ก็คงไม่ต้องหัวล้านหรือต้องอ้วนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามาปรับเปลี่ยนให้ขุนช้างเนี่ยหล่อได้ เช่นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ล่าสุดนะครับผมเรื่องขุนแผนที่มาริโอเนี่ยมาเล่นนะครับขุนช้างก็ไม่ได้อ้วนหรือหัวล้านเลยนะครับเขาก็เอาคนที่ หุ่นดีหล่อล่ำบึกนั่นแหละมาเป็นขุนช้างนะครับซึ่งเราก็ปรับเปลี่ยนจากนวนิยายได้นะครับอ่ะโอเค วันนี้มีข่าวจากทางเพจละครออนไลน์นะครับมาอ่านให้ทุกคนฟังถึงการดำเนินเรื่องของวันทอง 2020 เนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับเริ่มแล้ววันทอง 2020 ช่องวัน 31 ป้องเจอใหม่ดาวิสันกำกับจีจี้บุพเพคอสตูมอ่ะหัวข้อก็จะค่อนข้างที่จะย่อนิดนึงเราไปอ่านเนื้อหาเต็มๆกันนะครับวันที่ 20 มีนาคมผู้กำกับสันสีแก้วหล่อโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับอภิมหาโปรเจกต์ของช่องวัน 31 นั่นคือวันทองพร้อมโชว์บทโทรทัศน์เรียงกันเป็นตับกับแคปชั่น First Meeting วันทอง 2020 แวะมาประชุมที่ตึกนิดหนึ่งตามด้วยแฮชแท็กวันทอง 2020 ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 แล้วหลังจากโพสต์แรกวันที่ 7 มีนาคมเป็นการโชว์บทพิมพิลาไลยให้แฟนๆได้ยนพร้อมแคปชั่นได้เวลาเริ่มละวันทอง 2020 จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกโดยการใช้อำนาจมืดของละครออนไลน์พบว่าน่าจะเป็นบทของศิริลักษณ์ศรีสุคนซึ่งเป็นคนเสนอโปรเจกต์นี้ต่อบอย ถกลเกียรติและนิพนธ์ผิวเนนเองกระเถิบเข้ามาอีกนิดสำหรับพระนางเคาะแล้วป้องณวัฒน์เป็นขุนแผนประกบคู่นางวันทองใหม่ดาวิกายังมีเทพด้านการแสดงอีกคนชาคริตแย้มนามมารับบทเป็นขุนช้างนอกจากนี้คอสตูมยังได้ทีมของจีจี้กิจจาราโพ จากบุพเพสันนิวาสที่รับบทเป็นอิสารีนะครับในเรื่องบุพเพผู้เชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าละครพีเรียดมาดูแลโดยตรงผลงานล่าสุดคือเล่บรรพการที่ได้รับเสียงชื่นชมด้านคอสตูมดังระงมในหมู่แฟนละครสำหรับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับวันทอง 2020 โปรดติดตามตอนต่อไปอ๋อแหล่งข่าววงในฝากมาบอกว่าวันทองช่องวัน31นี้เป็นคนละโปรเจกต์กับขุนช้างขุนแผนของปุ๊กพันธรรมทางช่อง GMM25 นะจ๊ะโอเคสรุปทีละประเด็นนะครับวันทอง 2020 เนี่ยเริ่มมีการขยับเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับผมเพราะว่าเราเห็นทางผู้กำกับนะครับพี่สันสีแก้วหล่อเนี่ยมีการโพสต์เกี่ยวกับข้อความเกี่ยวกับบทความในเรื่องวันทองนะครับก็จะมีให้เห็นอยู่บ้างและทางคุณสันเนี่ยก็จะบอกว่าเริ่มแล้วก็จะเห็นว่าเป็นบทละครนะครับผมของเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพลายแก้วหันมาสบตาขุนช้างก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือขุนช้างพิมพิลาไลยพี่แก้วพลายแก้วได้ยินเสียงรีบหันไปมองพิมพิลาไลยออกมาได้ยินเรื่องทั้งหมดตกตะลึงอย่างคาดเดาไม่ถึงอ่ะอันนี้เป็นเรื่องย่อไม่ใช่เป็นบทละครนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับผมช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 เนี่ยคุณสันก็ได้โพสต์นะครับข้อความว่าครบ1เดือนหลังจากถ่ายคิวสุดท้ายก่อนหยุดเพราะโควิด -19 อีกนิดนึงอยู่บ้านกันอีกนิดนึงนะแล้วเจอกันแฮชแท็กขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธออันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่พี่สันเนี่ยเป็นคนกำกับนะครับอีกนิดนึงจะถ่ายทำจบแล้วเราคงจะได้ดูเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอกันไม่นานเกินรอปลแฮชแท็กวันทองด้วยแต่ยังไม่มีรูปนะครับหลังจากโควิดเนี่ยเริ่มเบาบางลงก็คงจะถ่ายทำขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอให้จบแล้วก็ต่อด้วยวันทองเลยนะครับแหมผู้กำกับคิวทองกันจริงๆเลยและอีกหนึ่งเนื้อหาอีกหนึ่งส่วนนะครับผมคือเขาเนี่ยได้ทีมคุณจีจี้กิจจานะครับทีม costume จากเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับมาจัด costume ในเรื่องนี้ด้วยนะครับและผลงานล่าสุดนั่นคือเรื่องเล่บรรพการนั่นเองในยุคอดีตที่ต้องย้อนไปนะครับเป็น costume ที่ค่อนข้างอลังการนะในละครพีเรียดนะครับและเรื่องวันทองของช่องวัน31เนี่ยเป็นคนละโปรเจกต์กับทางขุนช้างขุนแผนของทางช่อง GMM25 เพิ่งรู้ว่า GMM25 เนี่ยกำลังจะทำขุนช้างขุนแผนเหมือนกันเอาละนะครับวันทองจะมี2เวอร์ชันให้เราได้ดูทั้งขุนช้างขุนแผนและวันทอง 2020 นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมาชนกันหรือเปล่าแต่ว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนของทางช่อง GMM25 ยังไม่มีข่าวคราวอะไรนะครับก็น่าจะเริ่มเหมือนกับเรื่องวันทองนี่แหละมั้งนะยังไงก็เดี๋ยวมีข้อมูลตรงไหนมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับติดตามชมครับสำหรับพี่สันสีแก้วหล่อก็น่าจะถ่ายทำเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยและเรื่องวันทองเนี่ยคงดำเนินถ่ายทำกันต่อไปนะครับ